มันว่า
ไปบอกพ่อรถแม่
มันติดเบาแต่มันออกไปแต่หาง
มาหาพ่อแม่รถแล้ว
เออ
พารถพารถ
พารถ
ฟังเนาะ
ก็ถ่วยตาดีตาล้านเนี่ย
นั่นนั่นนั่นว้าว
มองจากไหนนี่มันหางวาวของเรา
จังหวะพ่อรถมานี่มาพี่
อย่าว่ามาชำแหละวาวออกมาเด้อ
จังหวะ
ป้าโธ่
อยู่กับผู้สาว
สงสัยว่าผู้สาวจะไปเสี่ยงเบาเข้าไปแท้
ที่ลีสันบอก
แม่นลูกขึ้นเด้อ
ผู้สาว ผู้สาว
กับผู้สาว
จ้าจ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยปวดใส่
เดี๋ยว
อ้าย
หยุดเอ้ยเป็นตัวยังเนี่ย
มี
ตัวยัง
เห็นแต่หาง
มึงเจ้าเล่นทำไม
โอ้ยจะเล่นนี้พีกับซื้อดงกันละ
อยู่ใส่พี่กระซื้อดง
นี่
ใช่ล่ะ
นี่ ยืนเขาบอกมาอยู่นี่
เบิ้งหัวกันหยอง
เฮ้ย มัดบ้านมัดเมืองนี่พี่น้องเจ้าอันอุบลธานีเนี่ย
ว้าย เออแม่นอยู่ดอกอร่อยยอด
เอ อ เดชอุดมเนี่ย เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่า
ว่า
ไอ้แก้วหนามานี่งามที่สุดในหมู่บ้านเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมันต่างก็ถึงของจะมันดูผิด
ดูถูก มึงจังนึงมาเป็นแง่ตื้นเสียมนี่เว้ย
แม่นอยู่ไปเลย
เอ้ยเสร็จเอามาด้วย
แม่หยังล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหู้แล้วหู้แล้ว
ผู้หยังล่ะ
นี่ล่ะสาวสาวสาวเลือดเดชอุดมมา
ซาอย่างนี้อย่างพระองค์
ก็ซาเบิดบานว่า
ว่า
อีนางนามาโอ้ คนจะได้จะมาขึ้นมาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเป็นอะไรครับ
บางอย่างสวมขึ้นสวมขึ้น
เฮ้ย
เอา
คำคณามา
เออ
ซ้อมคำคณามา
เออ
เห็นว่ามันนามาแบบนี้เด้อ หมีมันใหญ่เด้อ
โอ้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 หามาได้ไหม โอ้
หามเลย
ผมพอดีพอดำ
พ่อพ่อเพ่เพ่อีหลีล่ะ
ดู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  ทำไมถึงทำกับแก้วได้
โอ้ย ไปไป ไปลงนรกซะเถิดอีแก้วฉันจะลงโทษเธอ ไปไปโอ้
มีมึง
ปลาหมึกร้อย
บ้านที่ทอ
เกือบบิน
อุตส่าห์เล่นแล้วพวกมาถูกไผวะ
โอ้
ตกดีแท้
เอาละบอกเขามา วาวเขาอยู่ใส่
เออ
พูน่ะเก็บไว้พูน่ะ
เก็บไปอยู่ใส่
เก็บไว้แต่เมื่อก่อนพูน่ะจะมันไปใส่ดอก
อ้าว
เอาหางมาเล่นแท่น
กันสั่นกระส่งหางวาวขึ้นมา
เออ
ฮะ
ส่งหางวาวขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ว้ายอันนี้มันเป็นว่าวแก้วแม่เว้ย
เอาละมัน
แก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
เก็บได้ก็ตามแต่ว่าเป็น หางวาวของเขาเข้าใจปะ
โอ้ย เจ้าเป็นผู้ใดกันฮะ แต่ว่าตัวว่าเจ้าของ ฮะฮะ
ฟังไปดีนั่งนามาเอ้ย เฮาเองนี่ล่ะ
ผู้ใดกัน
คือพระโอรสปิ่นทอง
ขันว่าอยากข้อขาด
เฮ้ยพ่อรถปิ่นทอง
เออ
ผู้มีฉายาว่ามักชักว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
จ้าจ้าจ้า
โอ้โหจากมาผมมาสักว่า
ผู้มีฉายาว่าแลนวาว
ของมัก
เขามัก
ผู้มีฉายาว่าแลนวาว
เออของมัก เออ
แต่ไว้วันเขามีข้าเสด็จพี่
เฮ้ยไม่ไหวทำปานนั้นไหม
อยู่แต่แนวเดียว
แต่ในตอนนี้
ตอนไหนล่ะ
ตอนนี้ล่ะอย่าสอนอะไร
ว่าแล้วจะไปสอบมัน
จะถึงตีนมันบ่
กางเกงมึงไปใส่ตัวไหมเนี่ย
มันเลี้ยวซ้าย
มีแต่หมอกมามึงเห็นอุดปวดแล้วเหรอ
หมอนี่มักเลี้ยวซ้าย
ไงบอก
เออมึงอย่าหันหน้ามาทางนี้เด้
มึงอยากกระบอกแก้ว
เว้ยแต่กูไม่เห็นกูก็เป็นบ้าอยู่สู้กูเห็นกูจะบ้ากูเก้าตี และในหัวใจอีแก้วหูละว่าเพิ่นเป็นไผ
อยาก
แต่ว่าในหัวใจสิคิดหากระทั่งแกง
มันเป็นคนอยู่บ่
คนไปครับมา
แก้วสิลองนักเสแส
คนอย่างมันคือมาแต่เอา
คนมาทำหัวแข็งบ่ยอมอ่อ
คนมา
เบอร์โอ้ยลูกคอมัน
น เอาละปากสะก่อนนะ
รับปากอีหยังอีก
เอา ต้องลาปากสะก่อนตามคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกส่งคืน
เออ
บ่ตกลง
เออ
ที่ทิมว่าดอกไฟเพิ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางว่า
โอ้ยเดี๋ยวมันสิขาดโอ้ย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 สิหักอีหลีบ่ล่ะเฮ้อ
อีแก้ว
มาเสือร้องว่าเป็นหยัง
ช่วงได้ออกเบิดซะเนาะ
อย่ายังใจ นางแก้ว ก่อนสิได้โตวาวก็ต้องผ่านหางวาวไปสักก่อน
เออ
พอละ
ไม่ยัง
อยากได้วาวไหมเนาะ
โอ้ยบ่อยากได้บ่นำมาหอเดียนอุดมบ่นี่
อุ้ยข่อยเสียงไว้ดีก็ยังเนี่ย ขันเจ้าอยากได้วาว เจ้าต้องรับปากให้คำมั่นสัญญากับแก้วก่อนได้บ่ล่ะ
ได้ ภาษารับปากซื่อๆมันสิอย่างอีหยัง
เออ
เฮาเป็นหนึ่งกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอน เจ้าอยากได้หยังต้องการหยังบอกเข้ามาเลย <laughs> ว่าแต่ได้มาเอาขึ้นมา
คือจังสี่ดอกเจ้าอยากจะให้พ่อรถนี้ให้เจ้าไปเป็นพ่อแม่เหสีในเวียงในวังน้ำได้บ่พี่คะ
เออ
เอามันไปพง
โอ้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 
ใส่มัน เมื่อกี้กาบอกที่ป่ะ
บ้าโท
ที่สู
เย็นนะพ่อโอรส
สั่งสอนลูกสบ้างนี่ก็ได้
สอนอยู่สอนอยู่แต่ว่ามันเป็นเองตัวมือ
บ้าโท ได้คืบอยากเอาศอกนะมึงเนาะ
เอาบดเดือลาว่าจะมันมีแห้งฮะ
ว่าจังซี่น่ะ มึงจะเอากับกูบ่ฮะฮะ
เอามันเลย
ว้าย
เอามันเลยพง
ดีตัวน้องแม่นะเอาตอนนี้มาแล้วเออ
โอ้ มันคนละเอา
เฮ้ย
โอ้ยคนอีหยังมาน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ยฮะ
ผู้ใดว่างามกระดอก
โอ้โพโวเพเวน้ำบ่อาบแล้วมึงเนาะ
โอ้ ย
หัดบ้างได้เด้อ
ฮะ
หัดเจียมเนื้อเจียมตัว ตักน้ำใส่กระโหลกชะงอกดูมาหัวมา
เอามันเลยพงเอามันเลย
แม่นสิซูนหรอวะ
อย่าให้ตักเขาไว้
มันเป็นหยัง
ตอนยังไงก็ร้อนเจ้าของยังนั่น
เถียงเขามาตกฝ่ายกี่ดีเนาะ
โอ้ยถ้าเถียงคนแพ้นี่เป็นไข่รถ
เอาสิ
เอาจังไหน
<laughs> มึงสิไข่แท้บ่เนี่ย
เสียวจังไหนบอกมาบอกมา
มึงบ่ยันคอมขาดวะฮะ
เอามันเลยพงเอามันเลย
มึงยันคอมขาดวะ ล้อเล่นแบบนี้นะ ป้าโท
โอ้ยถ้าแม่นมักสุกเนาะก็สิหารถอยู่ไม่ให้สุกดูดูอยู่
เถียงดีดีนะ
มักสุกเนี่ยจะไปหารถน้ำมาให้สุกเฮ้ยกะลองเบิ่งแต่ละระวังของอีแก้วขาดก็ว่า ขาดอันนั้นมันสิขาดก้อนกับเป็นลักสีก้อน
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้ยมันจะเป็นเสียงว่าเอาถิ่มเนี่ย
พระโอรสเว้าว่าเป็น
โอ้ยโอ้ย
ไทยบ้านเฮานี่ว่ามันบ่าย่องนะพระองค์
แม่น
ย่องบ่
จังได๋ต้องไปเว้าดีๆ
นี่ อีผู้ให้
ตัว มันบ่แม่น ย่องเอาดิไทยบ้านเพิ่นมันมักย่อง
ย่องจังได้บ่เคยย่องคนผู้ให้เนาะ
บ่ได้ย่องจังซั่น
ย่องได้
น้องสาวคนงาม
เอาสิบ่
ลองย่องมือ มันมัก
ละ สาวคนงาม
จ้า
นั่น ว่าแล้ว สาวแน่
โอ้ย
มึงกี่หอมที่หยังนี่
อย่าเป็นพระมเหสีลีบ่
เฮ้ยอยากเป็นแล้วนะว่าเสียสีนั่น
เหสี
เสียสีนั่นน่ะ
โอ้เนาะ
เออเนาะ
เอาสิ
เอาจังไหนล่ะ
ตอบคำถามได้จังเสียเป็น
เฮ้ยได้เลยได้เลย
เดือนกุมภานี่มีจักมือเหรอกุมภาพันธ์
เดือนกุมภาพันธ์มีจักมือ
เอาดีๆนะพงษ์เอาดีๆ
อันผ่านมาเมื่อกี้นั่นบ่
เออ
26 27
บ่
อะไรนะ
28 28 28 29 30 เออ30มือ
30มือ
จ้า
มียิบเก้ายิบเก้า
เอาจังสิเอาจังสิ
เอาจังไหนล่ะ
วันที่30กุมภาสิมาขอเอาตกลงบ่
โอ้ยมันบ่มีดอก
โอ้ตัว
30 กุมภาได้บ่
ตกลงบ่
ตกลง
ว้า
คือตัวไงเนี่ย
มา
ตัวไงครับ
แกจะได้ผัวแล้ว
แต่ว่าไม่ได้เลยนะสุดเลย
จะได้ผัวแล้วจะได้ผัวแล้ว เอาแม่จ๋า ให้เป็นพยานซอยกันเด้อ
ได้
ถ้าหาละมา เมื่อเจ้าได้ยินบัดแล้วแม่นบ่
เออ
ฮู้จักบ่ว่าไผเนี่ย
ว่า
ไผละเนี่ย
ไป
ทำความเคารพพระแสงสีเดี๋ยวนี้ มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา
เป็นยังอยู่
เอาล่ะรับปากแล้ว
เออ
ยังหน่อยๆส่งหางวาวขึ้นมาก่อน
ส่งมาส่งมา
น้อยบ่ได้ดอกหอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งกัน
พระองค์บาทเดียวเอาโลด
โอ้
มัดจำเดี๋ยว
ยถ้าหางวาวก็จะหอม
มันสิบ่ได้ อีหลี
บ้าพะวกพี่บี้เนาะ โอ้ยอย่าไหวหอมอีหลีถอเออ
กัดใจเอาทีเดียวพง
บ่หอมมาไอ้ได้เอา
โอ้ย
ไม่
เขาเป็นถึงกษัตริย์สิไม่หอมแก้มต้นหาประชาชนหลายๆอย่างสิ
เออกับว่าซาต้นนี่ล่ะเป็นพยานไหนน่ะนะ
เอาสี่ตาม
เอาจังไหนล่ะ
ไปถามเอาเสียงส่วนไหลจากอีพ่ออีแม่เบิ้ง
ไหน
ไป
ส่งแดง
มา
ไม่สั่ง
ผู้เพิ่นเด้อ
อันนั้นท่านอยากให้พ่อรถเป็นลิน
พี่ทอง
โอ้อยากให้พ่อรถเป็นทองหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆจักบาทนี้จ้า
ไปว่าแล้วพง บ่รอดว่า
นะ
ไปมองไหนกะไรมองนั่น
หลายคนมิตรพี่น้อง
มีแต่พ่ออีน้องอีพี่แก้วตัวนี้
จะว่า
แต่ว่าอย่างไร
เมื่อกี้บ่ขัดใจปานใดเด้
มันยังล่ะ
อีหยังล่ะ
อีแม่จุ่มนี่ละบางช่วงแล้ว
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ผู้ใดอยากให้พ่อรถปิ้นลิ้นหอมแก้มพี่แก้วนั่นไหมกำลังโศกันอยู่เด็ดเบิ่งว้าวว้าวอยากบ่ทัน ห้องกันบ่ให้อยู่ค่อยตื่นเบิดเนาะ
ธรรมดาล่ะพี่น้องอีแก้วเบิด
เออ
เออ
หัวก็โหละพี่น้องทั้งเดชอุดมนี่
มันยังล่ะ
มักพี่บ้า
พระเจ้ามาของแปลก เอาหอมตรง
โอ้ยหอมกันสิหอมดอกคือพ่อพ่อพี่พี่
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวพง
หอมเลยมึงต้องไปเอาบาไม่เด้อ
เออ
โอ้ยสาธุเด้ออย่าพวกขาบาปได้ป่ะ
เออแต่ว่า
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
หอมมึงงวดที่แล้วนี่เราก็บ่ถึงเลขอยู่นี่ซื้อ
อย่าแค่แค้ว
เออ
ไปเอาหางมา
โอ้ยยังหน่อย
เอามาวันนี้ขาด
หางว่าวสุดที่รัก
หอมบ่พงหอมบ่
หอมไหม
โอ้หอม
หอมแบบไหนพระองค์
หอมคือขี่เดี๋ยว
มันหวานจะเทียแต่มันเกิดมาเป็นคน
เสียน้ำมาเลย
มาจากไหนพระองค์
ครับ
ทั้งที่หูว่าวันที่30 กุมภา
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง นี่แหละพงเขาเอิ้นว่าคุณโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยียด
โอ้ยอะไรเนาะจักว่าอีหยังมึงก็ได้เนาะ
ไปเอาหางว่าไปเก็บคนอะไร
แกมโต ฉลาดแกมปึก